You are the Apex.
Stupid.
มัน DM มาหากูไงเมื่อกี้
เฮ้ย ว่าเดียวว่า
บอกว่า บอกว่า let me win ได้ไหม
<laughs> เล่นมีบินได้ไหม
เออ เออ let my team win ได้ไหม รู้ว่าโอนมา500 ทู
มึงก็เลยโดดลง
DM เมื่อกี้ เออโดดตายเลย
อ๋อ มึงต้องแบ่งเงินกับพวกกูแล้วนะถ้างั้นนะ
ใช่มันยังไม่โอนมันเชิดไปแล้ว
ก็ยังไม่ออก เฮ้ยมาต่อยกันมาต่อยกันเฮ้ยมันมาแล้ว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 โอ้ยแม่งถอยกลับ
มึงก็มาดิวะ เออมาแล้วมาแล้ว โอ้
โอ้กระจอกวาย้สัส
โอ ใจไม่ถึง โอ้โหพี่
เฮ้ยมาแล้ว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 
And they look like they might actually stand
เฮ้ยเพื่อนมา
Ring
เพื่อนมาเสริมเพื่อนมาเสริมเฮ้ยเพื่อนมาเสริม เฮ้ยมาดิไอ้สัส
เฮ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้โห
There's a void
ได้
นักสู้
ยอดนักสู้
อืม แดงกับเขียวต้องเข้าแล้วเนี่ย ยังไม่ทันไหนเมื่อความยิ่งใหญ่เลยโบยิง พ่อแม่มึงจบเลย <chuckles> เพลงยังไม่ถึงไหน เพิ่งยิงทะลงองอาจในวิถีพ่อแม่มึง
สายไม่
Science dinna sleep, and neither do we,
สายไม่ติดพี่โต
right, Newt?
ยิงพยอง
There's a win out there waiting.
ลำพองว่าตนเก่ง
อือฮึ
ว่าตนเจ๋งว่าตนสุดไอ้ชิบหาย
อ่าฮะ
หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง <chuckles> ผสม
ผสมผสม
ผสมมุก
ผสม
เดี๋ยวคนจับทางได้
เดี๋ยวจะพัง
Will nobody thinks this month we have a challenger? Are you sure? You sure? Are you sure? All right, they're sure. Let's play!
อีเหี้ยมีคนมา มีคน
มาดิ
ที่นี่มีคน มันกำลังลุมไปขิง เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์โอ้โห
เอาไปดิ
ออกไปไหนล่ะไอ้เหี้ยกระจอกว่ะ เฮ้ยหลัง
เฮ้ย
โลบ้าโลบ้าโลบ้า
เอ้า ว่า
Fighters may have
เอ้ยอุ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 ้ยกระเด็นไกลกระเด็นไกล
เออ เออเฮ้ย
เฮ้ยดูแลเพื่อนมึงด้วยดูแล
เออ เนี่ยเนี่ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว สนุกกันเยอะแล้ว ไอ้แดงกับเขียว แดงกับเขียวมาชุบกูก่อน เออ เอาไง
อันนี้แล้วแต่มึงไอ้สัตว์
อืม
มึงอยากเป็นนักสู้อีกแล้วเหรอ
เมื่อความยิ่งใหญ่แล้วยิน
แต่เขาไปลงตรงนั้นกันเลย
คนต้องเรียกกูว่าขิงใหญ่
คิงใหญ่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวใครมึงจะปวดทำไม
Someone look! It's a
อ้าวไงล่ะ
ลุงไอ้เหี้ยลุง
บวกดิรอเหี้ยอะไรอืมอุ้ยล่วงล่วงล่วงไอ้เหี้ยล่วงล่วง
เฮ้ย เอาเดี๋ยว
ยิงทะนงองอาจเลยโอ้ยโอ้ย เพิ่งร้องต่อยกูเลย
For one of our
แรงศักดิ์ศรี
ร้อง ปุ๊บต่อย
contenders, it looks like
โอ้ย
ปั๊บ
there may be no coming back.
โอ้ ไม่ยอมงอโอ้ไอ้พ่อแม่ง โอ้ไอ้ควาย ยิงทะนงไง โบ๊ะเข้าหน้ามึง
เอาเดี๋ยว
ยิงทะนง
ไอ้เหี้ย
ที่ผ่านมาใช้ไปแค่ 10%
เหี้ยอะไร
จากทั้งหมด 11% ที่กูมี
แม่งมีฉากที่แบบมันตีลังกาถีบหน้ามึงด้วย เอาเดี๋ยว
ยิงทะนงแรงศักดิ์ศรีโอ๊ย
ร้องปุ๊บต่อยกูแบบโคตรขำเลย
เตะกู เปี้ยงเดียวร่วงเป็นตะแมงเม่าเลย